สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่ แม่พีกับน้องพลอยนะคะ แม่ค้าตัวน้อยของเรา นี่นะคะ แม่ค้าตัวน้อยของเราเนี่ยค่ะมะขามหวานของเรานะคะ ยังมีนะคะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เรียกว่า ID ไลน์เนาะ ID ไลน์กันเข้ามานะคะ 0638523217 นะคะ ถ้า FC ท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะโอนก็เก็บไปทางก็ได้นะคะเนาะก็สามารถยังคงมีนะคะมะขามหวานของเรานะคะ แกะเปลือกเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ คือแกะซองปุ๊บทานปั๊บได้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ตอนนี้ก็ <laughs> เราก็มีตลาดขึ้นที่นะคะส้มเขียวหวานมะม่วงนะคะ ตอนนี้นี่ โอเค แม่นี่ก่อน แม่ติดอันนี้ผิดด้านบ่ <laughs> ติดผิดด้านแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะทุกคน ขามของเรานะคะ ติดผิดด้านติดใหม่เลยไหม โอ้เพราะว่าถ้าแกะแล้วมันไม่ออกมันไม่เป็นไร เออเขาไม่ขาดอีก ถ้ามี เศษกาบก็เก็บไปนะเพราะแม่ก็แกะรีบ
ยาวมาก
งามไง แม่ต้องดูใช่ไหมว่าด้านไหน
แต่ด้านที่ใส่
ใส
ด้าน
นี่ก็รีบเลย ติดด้านเลยติดไปสองอันเลย อ่ะติดกลับหัวอีกไหมลูกนะ
ตกใจหมด
แม่นี่แหละ
ไม่ถ้าตกใจบอกไม่ช่วยเลย
นี่เพิ่มทางกันแม่ไปส่ง
โอเค
เดี๋ยวแม่ไปส่งเองถ้าไม่ทัน มันติดเนาะ อันนี้มะขามมัน
มันเหนียว
มันนุ่มไง เนื้อมันเยอะ แม่กระเทินแม่จะใส่ถุงมือก็กระเทิน เนื้อสวยมากเลยเนาะ โอเคนะ อ่ะอันนี้ทำไมยังไม่ติดอ่ะ
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ข้างหลังแม่ติดผิดไง ไม่เป็นไรติดสองดวงไปเลยข้างหน้าข้างหลังได้เจอ นี่
ถ้ายัดใส่แล้วแกะไม่ได้
นี่นะคะแพ็คเรียบร้อยนี่ นี่ด้วยลูก
มะขามหวานกับมะขามสามรส
นี่นะคะก็สามารถ สั่งออเดอร์กันเข้ามาได้นะคะ ID Line เนาะ 063852
3217
ค่ะนี่นะคะฟักทองก็ยังมีนะถ้าอยากอุดหนุนตาชานก็ยังมีนะคะทุกคนนี่
นี่ค่ะแบบนี้เลย
มะขามนะคะ มะขามสามรสนะคะ นี่แล้วก็ มะขามหวานของเรา อันนี้คือ สามารถ
กินทานได้เลย
แกะซองปุ๊บทานได้ปั๊บนะคะนี่แม่พีกกอกนะคะทุกคน
แม่พีเหลืองอ่อย
แม่พี่เหลืองอ่อยเลยนะคะทุกคน โอ้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเราทำผิดแล้วมันแก้ไม่ได้นะก็ต้องใช้ไปก่อน เพราะว่าถ้าจะสั่งใหม่ก็ <laughs> โอ้โหนะคะนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ อุดหนุนนะคะมาแล้วหลายๆท่านนะคะก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเงินและหนองทองไหลมากันทุกท่านค่ะ มื้อนี้จะทานอะไรอ้วนก่อนไปโรงเรียน
น่าจะเป็นปิ้ง เหมือนเดิม
แม่มีหมกหน่อไม้ด้วยนะ
อยากกินอ่ะ
โอเคไป นี่เราก็ชั่งด้วยนะทุกคน แฟกเสร็จแล้วก็ชั่งนะคะโอ้เมนูเช้านี้หมกหน่อไม้ใส่ใบสะแง่งนา นี่ <laughs> แซ่บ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 เลยนะ ออเดอร์ต่อไปนะคะก็ น่าจะไปรับออเดอร์วันนี้เนาะก็จะมี มะขามสีชมพูด้วย แกะเหมือนกันนะคะแกะเหมือนกันเนาะเดี๋ยววันนี้จะไปรับนะคะมะขามสีชมพูนะคะแกะนะคะก็ ถุงละ150พร้อมส่งนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปรับออเดอร์นะ รอให้พ่อแถนว่างก่อน เมื่อวานก็ไม่ว่างนะค่ำนะคะ ไม่มีแตงกลับนะอุ่นเนาะ ถั่วตาชานก็หมด <laughs> ถั่วตาชานก็พอดีเมื่อวานนี้แกก็เก็บมาร่วมบุญกับ ทางพระอาจารย์บุญมาคือเพื่อนก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำบุญ
ไม่ใช่งานเพื่อนนะหน้าแม่ก็ลืมแล้วปริวาส นี่เนาะก็พระมากันเยอะนะคะเพื่อนตาชานก็เลยเก็บถั่วไปร่วมนะคะ งานเพื่อน เสร็จจากแพ็คของก็กินข้าวเช้าเตรียมไปโรงเรียน <laughs> ช่วงนี้ก็ยังไม่ปิดเทอมนะทุกคน ยังไม่ได้สอบกันเลยที่อื่นเขา ปิดเทอมกันหมดแล้ว เหลือแต่โรงเรียนกกตูมนะคะ เอา